สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะนะ ไปจากเขาป่ากับยายอีกเมื่อนี้มีหมูมานำพร้อมผู้หนึ่งจ้ะ คน นั่งกำลังก้มหาอยู่ ไปจะไปลุ้นน้ำกัน
แต่ปานนั้นก็ยังออกแบบแบมแบม
สี่จุดให้ค้างทาง เดี๋ยวไปทั้งเห็นนั่นหญ้าที่ตุ้นตุนน่ะแมนมด
บ่แมน
กูจงไว้มือนั่นตั้งหลายดอกเริ่มตักหนีไปเลย ว่าแม่นยังไงกูเป็นผู้จงนี่ดอกแรกเลย
นี่ดอกนี่สองดอก
นี่มาเริ่มเอาดอกนี่ จะมาเถียงก็บ่แม่น กูดึงจงไว้แท้ๆโอ๊ย
ให้กูหัวซะเถอะ
งามค่ะพี่น้องเด้อ อย่าฝ่าย่างออกไปพุ่นเด้อมาเริ่มเอาทางหลังทีแล้วกัน นี่ เอาเริ่มตะผีไป แม่นบ่ดอกนั่น
แมน
เฮ้ย
แมน
นั่น
บ่แมน
พ่อแม่นจังไดนั่นนี่อันหนึ่ง พี่
เห็นบ่
ตายสิแง่เนี่ย ถ้าบอกเขายังสิมาเถียงกูอีก กูเห็นอยู่
แมนอยู่เด้อล่ะเจ๊
ยังไม่เอา
เบิ่งมันอ้วนเอา
ยังไม่เอายังไม่เอามันเป็นสงสัยมันบ่ดี กูว่าใต้ตะกร้าน่ะตั้งแล้วเด้นะ นั่น
น่ะเห็นบ่ ไว้ซะ มันบ่มีขา
เอาอัน จงไว้บ่ได้พี่น้อง จงไว้ก็คือเป็นนอนจ้ะ
ตายสถานเดียว
อันนี้ก็น้อยโพดบ่เอาเนาะปิดไว้เนาะ
น้อยโพดปล่อยมัน
โอ้ยไปแล้ว <laughs> นี่ตามมันเตียน นี่หนึ่ง หญ้าต้นตูนนี่แม่นหลดนี่ นี่
เบิ่งมันตายเบิ่ง
อันนี้มันตายตั้งแต่รอบก่อน
โอ้ยกูอยู่น้ำหยาปานใดก็เปิดเอากูเนาะสู เงึด
<laughs> นี่
กูเบื่อพวกมนุษย์
ของกินเนาะ มาพี่บ้าน
ดีแต่ว่าวางเนี่ย
สภาพไล่ตากะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง จักหน่อยแน่เลยสิมาเหี่ยวใส่
ไม่หยังดอกกินเยี่ยวหมาอายุยืน
เมื่อนั้นกูเก็บหอดพี่หน่อยเห็นบ่ห้อยกูเก็บเห็นในปลายหยังยังแต่สิออกไปกลางทาง
เออ
นี่แม่นบ่ แม่นบ่
บ่
บ่แม่น โอ้ยปวดเอว
เท่าเธอเดิน
ก้มโดนหลายเงยสิบ่ขึ้น นี่ล่ะ
นี่มันแมนบ่
แม่นแม่นไปหมดเนี่ยแถวนี้แม่นไปหมด
บ่นี่นี่นี่
แม่นเกิดปลาแม่น
คิดว่าน่าสิบ่แม่นดอกเกเบิ่งแหละ
ขุดขึ้นมา
บ่แม่นว้ายเฮ็ดเบียร์
เอ้ยนั่นเฮ็ดพี่เบียร์ กินรถ
บ่
เลขก็บ่ถือตื่นแม่นเฮ็ดพี่เบียร์ นี่จ้ะพี่น้องพออีกแล้วดอกหนึ่ง สวยงาม
นี่เด้ดอกหนึ่ง
เห็นบ่มันหามันเบิ่งยากเห็นบ่
แต่ว่า
หน่อยต้องเอาเคลียร์อันนี้ออกแหม่
มันบ่เป็นหนอนแม่เจ มันบ่เป็นหนอนนะ
เป็น
เป็นอยู่บ่
กะทิเอามาเทถิ่มนะเห็นบ่
บ่
ก็เก็บไปเมื่อนั้นได้นะ
บ่
ได้แต่ดอก
ใช้อีก
ตอบบ่ได้ดอกว่าอยู่ไส หาเอาอีก กูจำบ่ได้กูหาลังหมองกูกะพี่ กูเอาอันยาเอาหยังปิดไว้อย่างเงี้ย
มันแมนบ่ล่ะเจ
แม่น นั่นงามปิดพร้อม ถ้าบ่ปิดมันบ่อันนี่ นี่อยู่นั่นมองนี่กูกะวานกูมีปิดไว้อยู่ กูวานกูปิดไว้อยู่นะ คือบ่เห็น
แสดงว่ามีผู้มาจกไป
มันอยู่หมองนี่คือมันอยู่หมองนี่วะ เดี๋ยว โอ้ยมองพี่ ใหญ่บ่บุโอ้ยบ่หันขึ้นใหญ่อยู่ละ นั่นเอาแม่เอาแม่ขุดเอา
เอามันเอาได้อยู่บ่
นี่อันหนึ่งได้นี่อันหนึ่ง
โอ้เจ๊
สามดอกนี่กูจงไว้
มันยังหน่อยอยู่
ขุดเอาก็ยังวะ อย่าเอามีดตัด
ตัดแล้วเนาะ
เอาอันนั้นเอามือจกขึ้นมา
นั่นเด้
เอามือจกขึ้นมาจังตัดขาออก
โอ้ยลูก เบบี้
ถ้าจงไว้ถ้าใหญ่ก็นี่ก็สิเป็นเน่าเป็นหนอน คนอันหนึ่งเห็นปะ อันหนึ่งเนี่ยอันหนึ่งกำลังขึ้นเห็นปะ
ใส่
นั่นแหละ
มันบ่แม่นเลยนี่
แม่นบ่อันเนี้ยของแม่นเนาะนี่ก็แม่นนี่ เที่ยงอีก
ปันว่าเฮ็ดอันโอ้กู นาลีมาเก็บเฮ็ดให้แน่
Du ser kan på to min ærlig. Må du gå på to opp på fjellet?
เออพามันขึ้นไป
2 timer kommer tilbake.
เทือกเขา ดอกหนึ่งแมนบ่บุ
หลายอยู่นี่กูจงไว้
เออ
อย่าย่างวือวือ ต้องย่างค่อยๆ
พุ่นข้างพุ่นหลายพุ่น
ตำเก่าเลย ขึ้นใหญ่กว่าเก่าจังหน่อยเอาเลยนั่น ใต้ไม้เห็นบ่ ถ้าบ่เอามันก็เป็นนั่นเป็นนอนเลยเพราะว่าเห็ดหนาฝนมันเป็นนอนไว้
แมน มันสิโชะ
โดยเฉพาะเห็ดผึ่งหวาน ไปไว้แท้ๆ3 4 หาอยู่เนี่ย เห็นบ่ เป็นแถวมาเลยเนี่ยขึ้นก็เก่าจังหน่อยอยู่
โอ้ย น่ะ
เอาไปรดแกเอาไปรด
น่าสิ
บ่ขึ้นก็นี่หรอก
ไว้ให้มัน
มีแต่สีเน่าแค่นั้น เสื้อมันเยอะแยะข้างล่าง ขนาดกูเก็บเสื้อกระจักอันนี้แล้วเนี่ยหน่อยมันก็ยังขึ้นอยู่เนาะ
อืม
ตั้งแต่ summer ตั้ง
กะหนูก็
summer มาเนี่ยกูเก็บจนวะ
หนูมาได้แต่อยู่นี่ล่ะ
เนี่ย
แต่ว่าอัน ดีแต่ปีนี้อีนั้น
ดอกน้อยจ้ะพี่น้องมาหั่นใหญ่
บ่แม่น
อันนี้ไปแล้วเนี่ย นี่
โชดน้ำ
ที่เราขนาดจงเลยแค่ มือเดียว สองมือ ก็เป็นน้ำเป็นนั่น เป็นหนอนแหม เป็นหนอนไว้พี่หนุ่ย คาดว่านี่ไปแล้วนี่
ไปแล้ว โอ้ยเอามันเถอะ
เอาโลด
ระเบิด
ถ้าว่าเป็นหนอนนะ ถ้าเป็นหนอนก็จัง
โอ้ยมันเละแล้ว
สั่นแล้วบ่เอาไปมันก็เละคือเก่า เอาไปมันก็คือเห็ดฟางแหมพี่
แค่พี่สองดอกเห็นบ่
ฟังพี่ก่อนเนาะอยู่กันนี่ ไว้หันเท่ากันจังไปเอา
โอ้พี่สามดอก
นั่นละกูบอกแล้วว่าอย่าย่างเวิมเวิมมาสั่น
ใช่
ก็ยังว่ามันหลายอยู่กูจงไว้มื้อนั่น
โอ้ น่ากลัวน่ากลัว
บอกว่าให้คอยไป ถ้ามึงตั้งใจหามึงคอยไปอัน
สิมาดู
คือกูเห็น
คอยหาเห็ด
เออกูถึงได้อยู่จั่งซั่นแล้ว
เพราะว่านี่เด้ท้องดอก
เพราะนั้นไอแอน
เป็นยังยังยางผ่านสัน
นั่นกูบ่เห็น
มาถ่าย
อัน ไอ้สูกไอ้หน้าอันขนาดมานำกันเห็นบ่ เอองามเนี่ยซ้ำนี่กำลังงามเนาะ
อืม
สู้ใกล้หน้ามาน้ำกันเมื่อนั้น
บ่เห็น
ที่มาพ่อกูนะ เขาได้ดอกเดียวมั้ง
อืม เพราะว่ายางเร็ว
เออก็เบิ่มเบิ่มไปคือมึงเนี่ย พี่น้องอึดหมองออกว่าเฮ็ดก็ได้ อุ้ยดอกงามพร้อม
อยู่ไสเดี๋ยวนี้ได้ไปดอก
ฟาดขึ้นทั้งผลขามันทำบ่ได้ให้มันออก เออ เอาแม่ดอกนั่น
อันนี้ก็สิได้แต่ดอกแต่ว่าแข็งเด้เจ๊
แข็งก็สิบ่ได้เยอะวะ
โอ้ยได้ขาอยู่หน่อยๆ
เออ
จบข่าวในพระราชสำนัก
พี่น้อง กำลังโผล่ขึ้นมางามงาม เพิ่นเฮ็ดเรื่อง
บ่เอาเด้อ
นี่อันหนึงแม่นบ่
บ่
นี่ไง
เฮ็ดเบื่อเฮ็ดนี่
แม่นบ่
จักเบื่อบ่เบื่อเบิ่งเฮ็ดเหลืองเจละ
อืม